DCA Spill นะครับ เป็นฟีเจอร์ของ Mixer Allen&Heath นะครับ ที่มีอยู่ใน dLive และ Avantis และจะมีอยู่ใน SQ Firmware Version 1.5 นะครับ หลักการทำงานก็จะทำงานเกี่ยวกับ DCA นะครับ โดยที่เรามาเปิดระบบที่ Surface DCA MCA Option นะครับ Spill Active ตรงนี้ ปกติ DCA เราจะแบ่งเป็นกลุ่มเครื่องดนตรีใช่ไหมครับ กลอง เบส กีตาร์ คีย์บอร์ด vocal นักร้อง เอฟเฟกหรืออื่นๆนะครับ เมื่อเราเปิดระบบเรียบร้อยเราสามารถกดปุ่ม Mix ที่ DCA นั้นๆได้ โดยที่เมื่อเรากดไปปั๊บ ฟีเจอร์นี้ก็จะทำงานนะครับ เป็นการเอา slice ใน Channel ของ DCA ที่เรา assign ไว้นะครับ ปรากฏขึ้นมาที่หน้านั้นเลย กดเบส เบสจะขึ้นมา กดกีตาร์ กีตาร์จะขึ้นมา 3 track ที่เรา assign ไว้ คีย์บอร์ด เสียงร้อง เอฟเฟกประมาณนี้ครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ออเดอร์ว่าจะเรียงตาม Channel Strip หรือว่าเรียงตาม Number ของ Channel นะครับ ซึ่งจะมีผลต่างออกไปครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ